เออจ๊อบ อาจารย์รู้เรื่องรายการหรือยังอะ
รายการอะไรล่ะครับ
จ๊อบ คืองี้ครับอาจารย์ ทางเราอะมีแผนจะทำรายการเกี่ยวกับการดูดวงเลยอยากให้อาจารย์มาเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ
ฮะ ผมเนี่ยนะ
ถ้าไม่ใช่อาจารย์ก็ไม่มีใครเหมาะสมแล้วครับ
คือ ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยครับ ผมพูดก็ไม่ค่อยเก่ง จบมาก็ทำแต่เบื้องหลัง ผมเกรงว่า
อาจารย์ไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับ บริษัทสยามนิทารมของเรามีทีมงานครบทุกด้าน ไม่ว่าจะ creative marketing หรือว่านักตัดต่อมือฉมัง ถ้าอาจารย์อยากให้เราช่วยอะไร อาจารย์บอกได้เลยนะครับ เราพร้อมสนับสนุนอาจารย์ตลอด 24 ชั่วโมง อาจารย์ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่ช่วยรับไว้พิจารณาหน่อยนะ
ครับ ตัว ผมคิดดูนะครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องค่าตอบแทน สมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับ
ครับ